สวัสดีค่ะ แอดหวานเองค่ะ episode นี้นะ แอดหวานมีตอนที่ สิบแปด ของเรื่องชิงลั่วมาฝากนะคะ ก็ด้วยความกลัวเลือดแต่ก็อยากตอบแทนอี้ชิงลั่วที่ช่วยชีวิตเขานะคะ เย่ชิวตู่จึงเอาผ้าปิดตาตนเองแล้วก็มาจะทายาให้กับอี้ชิงลั่วนั่นเองค่ะ อี้ชิงลั่วนะคะ ก็เรียกชื่อเรียกเย่ชิวตู่แต่ว่าเย่ชิวตู่ก็ไม่ยอมรับค่ะ เพราะเขาจำไม่ได้นั่นเองนะคะ อี้ชิงลั่วจึงได้ทิ้งตราหยกที่ที่เย่ชิวตู่เคยให้นางไว้นะคะ ก็คือวางไว้บนเตียงนั่นแหละ นี้พอเย่ชิวตู่หยิบมันขึ้นมานะคะ แล้วก็มาต่อกับหยกในส่วนที่เขามีเนี่ย ก็ปรากฏว่ามันต่อกันได้เป็นชิ้นเดียวกันเลย เย่ชิวตู่ก็ประหลาดใจมากค่ะ ในขณะเดียวกันนะคะ ทางด้านจินหลิวลี่ที่รออี้ชิงลั่วในห้องโถงเนี่ย อย่างใจจดใจจ่ออยากจะรู้ว่าอี้ชิงลั่วสามารถรื้อฟื้นความทรงจำให้เย่ชิวตู่ได้ไหม ทางพวกขององค์หญิงชิงหนิงก็มารออยู่ด้วยค่ะ จินหลิวลี่ก็เลยพูดดังๆนะคะ ให้องค์หญิงชิงหนิงได้รู้ถึงความสัมพันธ์ของเย่ชิวตู่กับอี้ชิงลั่ว เย่ชิวตู่ที่ตอนเนี้ยเขาคิดว่าเขาเป็นเย่เพียนโจก็ได้ยินเช่นกันค่ะ เขาก็ตะลึงไปด้วยนะคะ แต่เขาก็ยังนึกไม่ออกค่ะ ดังนั้นเนี่ยจิงหลิวลี่ก็จึงคิดว่าเนี่ยควรจะจับตัวเย่ชิวตู่มัดไว้เลยจะดีกว่า ซึ่งเย่เฮ่าหลานก็เห็นด้วยนะคะ แต่ว่าเย่เฮ่าหลานฝีมืออ่อนหัดค่ะ ก็เลยถูกเย่ชิวตู่ดึงตัวไปลักพาตัวไปด้วยเลยนะคะ คือตอนนี้คือพระเอกก็รู้สึกสับสนค่ะ แล้วก็เลยจะจับคนที่เรียกว่าเป็นน้องชายเขานะคะ เย่เฮ่าหลานเนี่ยไปสอบถามข้อมูลก็เลยเย่ชิวตู่ก็เลยลักพาตัวไปเลยนะคะ เย่เฮ่าหลานค่ะ ก็บอกให้เย่ชิวตู่อ่ะเวอร์ชั่นความจำเสื่อมตั้งใจฟังเรื่องราวนะ เขาน่ะคือน้องชายของเย่ชิวตู่ชื่อว่าเย่เฮ่าหลานมาที่เนี่ยเพื่อเป็นตัวแทนหลอกๆปลอมๆก็คือเขาอ่ะปลอมเป็นตัวของท่านเนี่ยเป็นพี่ชายเนี่ยแหละเย่ชิวตู่มาเป็นตัวแทนของแคว้นเฟิงซางเย่ชิวตู่ก็ตั้งใจฟังค่ะ จากนั้นนะคะภาพตัดมาที่ทางด้านองค์ชายชิงเหิงบ้าง คนสนิทของเขาได้นำรูปแล้วก็ข้อมูลค่ะ ของเย่ชิวตู่แห่งแคว้นเฟิงซางมาให้องค์ชายชิงเหิง ก็นี่เป็นการยืนยันแล้วนะคะ เมื่อองค์ชายชิงเหิงเห็นว่ารูปภาพของเย่ชิวตู่เนี่ยแม่ทัพเย่ชิวตู่คนดังแห่งแห่งแคว้นเฟิงซางเป็นคนคนเดียวกับเย่เพียนโจอาจารย์ขององค์หญิงชิงหนิงน้องสาวเขานี่แหละ เขาก็จึงโกรธมากค่ะ แล้วก็สั่งคนน่ะให้ตามเขาไปจับนะคะ ไปตามล่าตัวของเย่ชิวตู่ให้ได้ ชิงหนิงค่ะที่บังเอิญมาแอบได้ยินอยู่นะคะ รู้ของเรื่องของเย่ชิวตู่จากพี่ชายของนางก็คือแอบฟังนะคะ ก็ตกใจค่ะ แล้วก็รีบวิ่งออกไปทันทีเพื่อตามไปช่วยเย่ชิวตู่ซึ่งในขณะนี้นะคะ เย่ชิวตู่ก็อยู่ที่เดิมค่ะ กำลังคุยกับเย่ห้าวหลานกันอยู่นะคะ บรรยากาศเริ่มดีขึ้นค่ะ แต่เอาจริงๆนะ บรรยากาศดีขึ้น แต่ว่าเย่ชิวตู่จำเรื่องราวเมื่อก่อนที่เขา ยังเป็นพี่ชายที่แสนดีของเย่เฮาหลานไม่ได้เลยนะคะ ตอนนี้เย่เฮาหลานค่ะก็จะจับนะคะ <laughs> จะพยายามจับตัวพี่ชายของเขาไปให้ได้ค่ะ ก็เลยวางยาสลบค่ะ ก็แอบใส่ในเหล้าให้พี่ชายเขาดื่มนะคะ แต่ว่าเย่ชิวตู่รู้ทันค่ะ ก็จึงแอบมอมยากลับเช่นเดียวกันให้เย่เฮาหลานนะคะ ทั้งคู่ก็เลยสลบไปทั้งคู่เลยค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยองค์หญิงชิงหนิงมาถึงก่อนพี่ชายของนางนะคะ นางก็เลยรีบค่ะ รีบลากแล้วก็นำร่างของเย่ฮาวหลานที่สลบอยู่อ่ะเอาไปนอนซ่อนไว้ใต้เตียงนะคะ ส่วนตัวเองค่ะ ตัวเองอ่ะนำตัวของเย่ชิวตู่พระเอกของพวกเราอ่ะเอาไปนอนเตียงด้วยกันแล้วก็กอดกอดพระเอกของเราไว้ค่ะ ก็จัดฉากว่านางมีอะไรกันแล้วกับเย่ชิวตู่นะคะ ดังนั้นเมื่อองค์ชายชิงเหิงมาถึงอ่ะก็จึงเข้าใจผิดว่าน้องสาวของเขาชิงหนิงเนี่ย แล้วก็เย่ชิวตู่มีอะไรกันนั่นเอง ก็ในขณะนี้เย่ชิวตู่สลบอยู่นะคะ ในตอนที่เขาสลบอยู่เนี่ยเย่ชิวตู่พระเอกก็ฝันค่ะ ฝันเห็นช่วงเวลาที่มีความสุขของเขากับอี้ชิงลั่วนะคะ มันปรากฏในฝัน ก็ซึ่งก็ยิ่งทำให้เกิดความเข้าใจผิดมากขึ้นไปอีก เพราะว่าตอนนี้คนที่เขานอนด้วยอยู่บนเตียงก็คือองค์หญิงชิงหนิงนั่นเองนะคะ ก็หลังจากที่กลุ่มขององค์ชายชิงเหิงพาชิงหนิงและเย่ชิวตู่กลับไปแล้วเนี่ยเย่ฮาวหลานค่ะ ผู้ที่หลับอยู่ใต้เตียงนะคะ ไม่รู้เรื่องรู้ราวเลยก็รีบกลับไปรายงานกับพวกอี้ชิงลั่วว่า ดีแล้วมีความสุขเหมือนเขากับพี่ชายจะเข้าใจกัน แล้วก็จำเรื่องราวในอดีตได้นะคะ คือเย่ฮาวหลานเป็นคนซื่อๆตลกๆอะค่ะ แต่หลังจากนั้นนะคะก็เกิดเหตุการณ์ในแคว้นเทียนอี้ค่ะ ก็คือมีโรคระบาดนะคะ ในแคว้นโดยที่อันนี้ก็เป็นฝีมือขององค์กรลับนั่นแหละค่ะ โดยคนปรุงยาพิษให้เกิดโรคระบาดก็คือซวงเคอนั่นเองคนเดิมนะคะ หมอผีค่ะ หมอผีอี้ชิงลั่วก็ถูกเรียกตัวไปให้ถอนพิษแล้วก็รักษาโรคระบาดให้กับคนป่วยนี่หมอผีอี้ชิงลั่วนะคะ ก็ทำการรักษาผู้ป่วยด้วยการฝังเข็มก่อน ก็ซึ่งโรคระบาดในครั้งนี้นะคะ สร้างกวนจินกับฉีหานเทียนเนี่ยต่างก็โทษว่าเป็นฝีมือของเย่ชิวตู่ค่ะ แล้วก็ยังตั้งข้อสังเกตอีกว่าพวกที่มาจากแคว้นเฟิงซางอ่ะไม่มีใครสักคนหนึ่งที่ที่ได้รับโรคระบาดนี้นะคะ ก็ทำไมไม่ติดล่ะ ต้องเป็นพวกเจ้าแน่เลยที่เป็นคนนำมานะคะ อีชิงลั่วก็ได้ออกมาปกป้องเย่ชิวตู่ค่ะ แล้วก็ใช้ตัวเองเป็นประกันด้วยนะคะ รับประกันให้กับเย่ชิวตู่ แล้วนางก็พูดขึ้นด้วยว่าเนี่ยนางจะรักษาโรคระบาดที่เกิดขึ้นนี้ให้หายภายในสิบวันนะคะ แต่ว่าองค์ชายชิงเหิงเนี่ยก็บอกว่าเขาให้เวลาแค่เจ็ดวันเท่านั้น นี่เป็นการตัดสินใจของข้า อี้ชิงลั่วก็ตอบตกลงเช่นกันค่ะ เจ็ดวันก็เจ็ดวันหลังจากนั้นนะคะ ทุกคนก็เริ่มพูดคุยกันถึงสาเหตุที่เอ๊ะทำไมพวกเราไม่ติดเชื้อนะคะ อี้ชิงลั่วก็มองไปที่องค์หญิงชิงหนิง อ้าว องค์หญิงชิงหนิงก็ไม่ติดนี่นา ทีนี้ค่ะ องค์หญิงชิงหนิงเนี่ยไม่ติดโรคระบาดนี้เช่นกันนะคะ ชิงหนิงก็เปิดกล่องผีเสื้อเปลี่ยนสี โชว์ให้กับอี้ชิงลั่วดูด้วย แล้วชิงลั่วก็เลยคิดอะไรได้ เอ๊ะหรืออาจจะเป็นไปได้ว่าผีเสื้อพวกนี้บินมาพร้อมกับเกสรดอกไม้ที่สามารถเป็นแบบ เป็นแบบยาที่ใช้ถอนพิษโรคระบาดนี้ได้นะคะ อันนี้มันคือละครนะคะ <laughs> บังเอิญสุดๆนะคะ ดังนั้นค่ะ อี้ชิงลั่วค่ะ จึงขอให้องค์หญิงชิงหนิงปล่อยผีเสื้อที่นางจับได้ออกไป คนของชิงหนิงค่ะ ก็ตามผีเสื้อไปนะคะ ไปเก็บอักษรดอกไม้ที่ผีเสื้อพวกนี้ไปตอมมาค่ะ ก็ทำให้อี้ชิงลั่วสามารถปรุงยาถอนพิษได้นะคะ แต่ว่าปริมาณของเกสรดอกไม้ที่เนี่ยมีน้อยมากเลยค่ะ ไม่พอนะคะ วันต่อมาค่ะเย่ชิวตู่ก็คือตอนนี้เขาฟื้นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ความทรงจำยังไม่กลับมานะคะ เขาก็มาหาชิงหนิงเพื่อถามชิงหนิงถึงเรื่องเมื่อวานว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ ชิงหนิงไม่พูดความจริงค่ะ ก็คือนางก็พูดไปทำนองว่านางกับเย่ชิวตู่ทำผิดกันนะคะ ก็คือไปมีอะไรกันมานั่นเอง ได้เสียกันน่ะ นี่เย่ชิวตู่จึงให้สัญญาว่าเนี่ยเดี๋ยวเขาจะรับผิดชอบองค์หญิงชิงหนิงนะคะ ก็คือจะแต่งงานกับองค์หญิงชิงหนิงนั่นแหละ นี่องค์หญิงชิงหนิงก็ยังกล่าวอีกว่าเนี่ยในตอนงานเลี้ยงอ่ะของเอ่อการประชุมสี่แคว้นเมื่อก่อนเนี้ยเมื่อก่อนนะคะ เมื่อครั้งก่อนนางก็ได้เห็นว่าอี้ชิงลั่วเป็นฮูหยินของอี้จวนหลินแน่โกหกอีก บังเอิญอี้ชิงลั่วเดินมาได้ยินพอดีค่ะ นางก็จึงเดินตรงเข้าไปอธิบายทุกอย่างนะคะ มันไม่เป็นความจริงให้เย่ชิวตู่ฟังพร้อมกับชิงหนิงด้วย แล้วก็ถามเย่ชิวตู่ว่าเขาคิดอย่างไร ก็คือถามว่าเลือกเชื่อใครนั่นเองนะคะ เย่ชิวตู่ตอบไปว่าเขาไม่ได้รังเกียจอะไรอี้ชิงลั่วนะ แต่ตอนนี้เขาต้องการเริ่มต้นชีวิตใหม่กับชิงหนิง อี้ชิงลั่วได้ยินก็เศร้ามากค่ะ โอ้โห ตายละ ภาพตัดมาที่ทางด้านองค์ชายชิงเหิงบ้างนะคะ เขาก็ได้รับรายงานจากคนของเขาแล้วว่าไอ้โรคระบาดในแคว้นเทียนอี้ตอนนี้เป็นฝีมือของพวกองค์กรลับ ที่ตั้งเป้าหมายมาที่การแข่งขันสี่อาณาจักรนี่แหละ สี่ก๊กนี่แหละนะคะ จะมาสร้างความ ก่อกวนแล้วก็ล้มเลิกมันไปจะฆ่าทั้งหมดฆ่าแม่ทัพของทั้งสี่สี่อาณาจักรเลยนั่นเอง นี่องค์หญิงชิงหนิงค่ะ จึงเสนอให้พี่ชายนะอนุญาตให้นางอ่ะไปที่แคว้นจิงเล่ยหน่อย เพราะว่าแคว้นจิงเล่ยเป็นแคว้นใกล้เคียงที่มีดอกไม้ชนิดที่เกสรมันสามารถนำมาปรุงเป็นยาถอนพิษโรคระบาดได้นะคะ ซึ่งชิงเหิงบอกเขารู้ดีว่าสิ่งที่ชิงหนิงต้องการนะคือได้ได้เดินทางได้อยู่เคียงคู่กับเย่ชิวตู่แต่ว่าการเดินทางในครั้งนี้มันอันตรายมาก เพราะผู้ที่อยู่เบื้องหลังก็คือพวกองค์กรลับ ซึ่งพวกมันจะต้องคอยลอบทำร้ายแน่นอนนะคะ ดังนั้นเขาจึงสั่งคนค่ะให้จับชิงหนิงน้องสาวของเขาเอาไปขังไว้ แล้วก็ห้ามให้ตามเย่ชิวตู่ไปแคว้นจิงเลย และยังสั่งให้เย่ชิวตู่นะคะ คือหลังจากที่จับเอาชิงหนิงไปขังแล้วเนี่ยองค์ชายชิงเหิงก็ยังสั่งให้เย่ชิวตู่เนี่ยต้องแต่งงานกับชิงหนิงด้วยนะคะ หลังจากที่การแข่งขันสี่ก๊กเสร็จสิ้นลงที่แคว้นเทียนอี้นี่แล้ว แล้วก็เย่ชิวตู่ก็พยักหน้าค่ะ โอ้โห พระเอกของพวกเรานะคะ ไม่รู้เรื่องรู้ราวเลย พยักหน้าค่ะ เห็นด้วยยอมรับนะคะ ในขณะเดียวกันนั่นเองทางด้านอี้ชิงลั่วค่ะ ก็กำลังจะเดินทางไปแคว้นจิงเล่ยละไปเพื่อเก็บเกสรดอกไม้มาปรุงยาถอนพิษนะคะ จินหลิวลี่ก็สังเกตเห็นเพื่อนสาวของนางค่ะ ดูหดหู่มากๆ แล้วก็เศร้ามากเลยนะคะ ก็จึงเป็นห่วงมาก แต่ว่าอี้ชิงลั่วนางคิดบวกค่ะ นางก็บอกเพื่อนสนิทว่าเนี่ยถึงแม้เย่ชิวตู่จะปฏิเสธนางแต่นางก็ไม่พร้อมที่จะยอมแพ้ในตอนนี้นางจะต้องเปลี่ยนกลยุทธ์ เพื่อที่จะนำคนรักของนางคืนมาให้ได้นะคะ อันนี้ก็จบตอนที่ สิบแปด แล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้องค์หญิงชิงหนิงเนี่ยถูกพี่ชายนางขังละ ก็ไม่มีคนมาเป็นก้างขวางคอนางเอกกับพระเอกของพวกเราสักช่วงหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันตอนที่ สิบเก้า กันค่ะ
นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง WANSUGAR Love Chinese Novel and Series เพื่อจะได้ไม่พลาดชมเรื่องราวดีๆนะคะ แอดหวานอัปโหลดวิดีโอทุกวันจันทร์ พุธ และศุกร์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ